สวัสดีครับผมหมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นี่ก็คือลำน้ำแม่กลองนะครับ ตรงนี้เนี่ยนอกจากเป็นลำน้ำทั่วไปนะครับมีเรือข้ามนะฮะ แล้วก็ยังมีจุดเด่นอย่างหนึ่งครับว่านี่เป็นบ้านพัก เก่าแก่นะครับหลังคาข้างบนพังไปแล้ว นี่ครับ ห่างจากน้ำประมาณ ตรงนี้จะเป็นต้นลำพูนะถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แล้วก็อย่างนี้แถวนี้ป่าจากเยอะมี ทลายจากนะครับทลายจากนี่ครับทลายจาก แล้วก็ลูกมะพร้าว นะครับลอยมาติดฝั่งตอนนี้น้ำกำลังลดมา แต่ว่าตรงนี้เนี่ย นี่ครับห่างจากน้ำแค่นิดเดียว นี่ครับ รางรถไฟ นี่ฮะ รางรถไฟ ปลายสุดมาสุดที่นี่นะครับห่างจากน้ำประมาณ1 วานะครับ นี่ครับเป็นแป้น กันรถไฟนะฮะ แป้นหยุดรถไฟ ไม่ให้เกินกว่านี้นะ นี่คือปลายสุดของทางรถไฟสายแม่กลองนะฮะก็ มาจากตรง ท่าฉลอมตรงนู้นนะฮะ มาสุดที่นี่ ปลายทางนะฮะ ด้านนู้นเป็นโรงเรือนรถไฟ เป็นสถานี รถไฟที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็มีบ้านพัก คนทำงานรถไฟนะฮะ สไตล์นี้ก็เก่าแก่ยกพื้นนะ นี่ครับ ตรงนี้มี2รางแต่ตรงนี้เนี่ยรถมันก็ไม่ได้แล่นเลยมาแล้ว นะ ก็แล่นไปสุดนี่ครับปลายสุด ของ สายแม่กลองนะ ประมาณนี้ครับสถานีแม่กลอง มึงเคยถ่ายภาพปลายสุด สายอันดามัน <laughs> ก็ที่อำเภอกันตังนะฮะ คราวนี้ก็มาสิ้นสุดที่สายแม่กลองนี่ก็เป็น หนึ่งในสถานีเก่าแก่นะครับเมืองไทย ที่แม่กลองเนี่ยก็มี ประวัติความเป็นมายาวนานนะครับเมื่อก่อน ลิงก์เชื่อมกันระหว่าง ทางน้ำทางบกนะครับแถวปากน้ำ หลายปากน้ำเนี่ยฮะ แล้วก็ลิงก์ประสานกัน ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือน ของอาคารสถานีแม่กลองนะฮะ ตอนนี้ ยินเสียงภาษาจีนเต็มไปหมดเลยครับท่องเที่ยวจีนแวะมาเยอะนะฮะ มาดูตลาดร่มหุบนะ ก็ทานอาหารกัน กำลังรอรถช่วง บ่ายโมง 45นะครับที่จะเข้ามาที่นี่ แล้วก็จะมีรถบ่ายสอง บ่ายสองกว่าสองครึ่งนะครับที่วิ่งกลับกรุงเทพ นี่ครับก็มีร้านอาหารมีอะไรอยู่ในสถานีเลย นะครับเป็นสีสัน อันนี้แม่กลองนะครับกิโลเมตร33อันนี้ถัดไปก็สถานีลาดใหญ่นะฮะ6 กิโลถึงสถานีลาดใหญ่ นี่ครับ มีป้ายบอก ตลาดเก่าแม่กลอง นะฮะ แล้วก็12 สิงหา 2509มีรถดีเซลราง บ้านแหลมแม่กลองนะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นก็มีครับ2502นะครับเคยมีรถจักรไอน้ำด้วย
那边嘛，所以呢，等一下如果火车要进来的时候，它就封起来，所以那边会有
นะฮะ นี่ฮะ
站在那边，所以呢那边比较交通比较好。
นี่ครับเคยมีรถจักรไอน้ำวิ่งในเส้นนี้นะ
慢，但是也要小心。
นี่ไปห้องทำงานในสถานีนะครับแล้วก็ ที่จำหน่ายตั๋วนะครับ ก็มีรถออก ตามศูนย์ เป็นตารางเดินรถนะครับเดี๋ยวนี้เดินรถแค่ วันละ3 เที่ยวนะครับเพราะว่า มีปัญหาเรื่อง สภาพรางไม่ค่อยพร้อมนะครับอาจจะเป็นอันตรายได้ก็เลยต้องรถต้องเดินเร็ว ด้วยความเร็วช้าพอสมควร ตรงนี้ก็มีของจำหน่ายของสินค้าที่ระลึกสำหรับท่องเที่ยวนะฮะ โปสการ์ดแก้วกาแฟแล้วก็ ตั๋วเก่านะที่เป็นตั๋วรุ่นเก่า เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับสถานีแม่กลองแล้วก็ สุดทางรถไฟสายแม่กลอง เมืองไทยครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม